อุ้ยเจ็ดยับเข้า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 
เอามันมาละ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 
เอามันดิพี่
เอามันดิ
เอาพี่มัน
เอาเดี๋ยวเอามันก็ได้ไปดิ
ไปดิ
ไม่ไหวแล้วโว้ยแป๊บนึง หมายที่เกิดก็ไม่ได้เกิ
เจ๊ซื้อ KK Back ต่อ10
ด
เม็ดดิ
ไม่มีเลยแบ็คอะ
โอเค
หมายที่เกิด
อยู่นะซื้อกล่องเลยลูก
ก็ไม่ได้เกิด
มาเลย50ใช่ไหมอยู่นะ
ครับ
750,000 314
70,000ได้ไหม 700,000ได้ไหมเจ๊
หมด ตูด อ่ะเนี่ย
อยู่นะเป่าอะไรลูก
แล้วก็เบอร์249ครับ
249เรียบร้อย 50 กล่อง
เอ้ยหนูขอซื้อเพจด้วยดิ
เอาเพนเท่าไหร่
เพจมันขวดละเท่าไหร่นะ
ผลพันลูก
2,000
ผลพันนั่นเอดีป่ะเจ๊
<laughs> เอากี่ขวดเพน
50 ขวดค่ะ
50 ขวด50,000จ้าเรียบร้อยขอให้ติดนะคะ
3 ขอบคุณครับ โอเค เหล็กหนูขาด14ก็14แท่ง หนูมี86ครับ
เหล็กมีอย่างเยอะเอาเท่าไหร่เหล็กจะเอาเท่าไหร่
เหล็กมันต้องใช้อะไรอ่ะ
150
อ๋อขาด เดี๋ยวเราติดคนอื่นก่อนก็ได้
เป๋า
หนูเปล่า249
อ้าวไปขึ้น
ทำตรงไหนอะที่ไหนอะไร
นี่ไงก็ที่เดิมเนี่ย
นี่อะไร
ไอ weapon scrap อะ เห็นไหม weapon scrap ขึ้นเลย
แพงจัง
สรุปแม่งเลือกตีผิดอันนี้แค่ จบเลย
ถ้าตีผิดอันนี้หนูชีวิตหนูสิ้นหวังแล้วนะเฮ้ยอย่าพูดดิหนูกลัวอย่าพูดดิหนูกลัว
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าต้องมีบูปินหรือเปล่า
เลือกถูกก็โอเค ใช่
โอเคงั้นก็รอดไป
โอเค
แย
ไปไอ้เหี้ยหนีดิไอ้สัตว์เดี๋ยวมันแทง
่
ไอ้นรกกว่าจะได้มาโคตรแพงเลยไอ้นรก
เอาดิคอมโบด้วยมาดิเอาดิเออ
โห
ถามดิคอมโบด้วยนะมาดิ
อะไรขอ 21นะเอาคิด
พี่เนียไม่ควักไม้หรอ
ได้ดีคิดได้ดีคิดได้ดี
พี่เนียไม่คว้าไม้หรอ
ไม่มี
ไม่มีไม้หรอ
ใช่
แล้วตะกี้แท่งยาวๆคือแท่งอะไรอ่ะ
ป๊อกกี้แอะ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  แอะ
ให้ขึ้นมากูฟาดจริงๆด้วยมาดิ
แอะ
พี่โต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 
อีพ่อหนูยังไม่คิดจะแทงเลย ไม่เอาเรารักสงบเรารักสงบเรารักสงบโอเคนะโอเคนะ
อย่าเก็บเก็บเก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว พี่สิงโตทิ้งน้ำให้กาชาร้อยลูก ไม่อยากทำร้ายเลยอ่ะ หนูไม่อยากทำอ่ะพี่สิงโตสายแหกขี้ตาตื่นมาช่วยอ่ะ
นะคะฟันสวยมาก
หนูไม่อยากท ไม่นะการตัดสินใจครั้งนี้
ทำไมอ่ะ
ช่างยากลำบากยิ่งนะ
ก็เลยจำหนูได้อ่ะ ใช่ป๊าป๊าไปเปลี่ยน CPU สิ
หนูไม่ทำได้ไหมอ่ะหนูเขา
ป๊าป๊าก็ไปตากแดดมาให้ป๊ามา
อุตส่าห์ ชุดตัวแหกขี้ตาตื่นมาช่วยหนูหนูไม่ทำได้ไหม
เอาให้หม่าม้ามีป๊าป๊าถือไง
หนูได้ทำได้ไหม
แต่เดี๋ยวหนูไปเก็บเหล็กก่อนนะป๊าป๊า บ๊ายบายค่ะ
อย่าอย่า
พี่สิงโตหนูทำไม่ลง
อย่า
พี่สิงโตหนูทำไม่ลงอ่ะ
มึงทำไม่ลงมึงคุยควักมาเลย
หนูทำไม่ลงจริงๆพี่สิงโตค่าหัว100 ลูกแต่หนูทำไม่ลง
อ่ะ100ลูกมึงแทงเลย100ลูกมึงแทงเลยถ้า100ลูกมึงแทงเลย เออ100ลูกมึงแทงเลยเออ
หนูไม่อยากทำอ๋อไหนๆรถมันก็ไม่พอนั่งถูกไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยลืมล็อกรถ
ลืมปลดล็อกรถ พี่สิงโตหายไปไหนอ่ะ
ชุบก่อน ถ้าไม่ใช่กูบังนาแล้วกัน ชุบก่อนชุบก่อนไปเอา AED มาอันนึงด้วย ไปเอา AED มาไปค่อยไปบางนาไปเร็ว
เฮ้ย
นี่ไง
หนูมาแล้วสีดำ
เฮ้ย
สีดำน่าจะมีประมาณเกือบ10
พี่ศักดิ์
หรอ
ส่วน
โอ้เกือบ10เลยเหรอ
ชมพูมีประมาณเกือบ10เหมือนกัน
โอ้ให้เขาตีกันเองแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยไปเสียบ
ไม่รู้สีดำมีถึง10หรือเกินไหมอ่ะ
นี่สัตว์นี่สัตว์เปิดหัวรับทรัพย์
เฮ้ยหนูขอลองใช้ยาวิ่งเร็วได้ไหมอ่ะ
บนผ้าเบิร์นเอาเว้ยกับปีดเหรอ
มันต้องแต่มันหายไวนะอยู่นะต้องแบบว่ากิน
หูโคตรปี๊ด
อืม กูปีดมากกูปีดมากพี่น้าบอกกูปีดมาก
<laughs> อย่างนี้แหละเดี๋ยวหนูเติมเข้าไปซัดเลย
รู้อยู่นะปีดมาก
โหมันเบอร์แป๊บเดียวเองได้อยู่
ขวามือ แก๊งไหนเหรอคะ
ใครเขาวิ่งเข้ามา เฮ้ยถ้าเกิดเขาเก็บก็คือให้เขาเก็บไปเลยนะ
จะเอามันใช่ไหมพี่
เดี๋ยวหนูนับให้มันใช้เวลากี่วิในการเก็บอะเก็บแล้วคนหนึ่ง
จินสิจุ่ม
จบละ 10อะไรนะ10 59
หือ
ทองสุกจะปล่อยให้เจนสิจุ่มปะพี่คิดว่า
ไม่หรอกเขาอยากได้
ยังมี
เขาไม่ตีกันนะ
หมีแต่หุ้งก็อยู่ตรงนู้นอ่ะอยู่เยอะแยะเลยไม่รู้จะเข้าบอกแค่นั้นนะ
มีอ้อมมา
เขาไล่แล้ว
หนูอยากเฉิดอ่ะ
ถัดไปเลยหนู
ขี้เปล่าสัตว์ขี้เปล่ายังไงดูดิ ใจเย็นลูก เฉิดมันมีได้ตลอดเวลาเดี๋ยวรอก่อน
ของมันขึ้น
มีเด็กหิวเลือดแล้ว
ยูนะใช้อาวุธอะไรครับ หนูใช้อาวุธอะไรปลาฉลาม
เชื่อเราปากฉลามครึ่งแก๊งแล้ว
ถ้าตอนเล่นไฟอ่ะ มันต้องมีคนถือไม้บ้างนะพี่เพราะว่าไม่งั้นปากมันแพ้ไม้ไงดูเขามีแต่ไม้แม่งเราร้องกันนะพี่ ไอ้ด้ามาแล้ว เอ๊ะ อยู่นะ
เอาเลยไหมล่ะ
มีแค่นี้แหละ
ใจเย็นใจเย็น
นาดา
ใจเย็น
แล้วพี่
ทองสุกเขาเล่นแล้วทองสุกเขาเล่นแล้ว
ใช่พี่กูเองบางเนี่ย
สวัสดีเพื่อน
อันนี้ครับ อารมณ์เหมือนแบบมึงจะไปสำรวจโลกอะ ใส่หมวกเนี้ยน่ารัก
แค่ปากสองปากสอง
จุ่มไม่ใช่ทองสุก
ทองสุกปากสองนะ
เฮ้ยทองสุกมีคนถือมีดมาว่ะ
พี่เหว่ง
เดี๋ยวปาก
พี่เหว่งอะเมื่อวานพี่เหว่งติด
โดน
โอ้โหแต่
เดี๋ยวโดนกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนกู
เดี๋ยวโดนพี่เนีย
เอาดิเอาดิ
อาดี
ไม่รู้โดนหรือเปล่า
ชนดิชนเลยแก๊งใหญ่ชนเลย
ไม่ไหว
บางเนียบาดินี่
มีแต่หุ้งชนหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่มีดหรืออะไรวะเอ้ยมีดหรือปาก
ปากค่ะ
ปากพี่โดนแพ้น่ะแพ้น่ะโดนแล้วน่ะโดนไม้น่ะ
เอา
โดนไม้น่ะเอานี่สวนไม่เป็นเอาสวนไม่เป็นเอา
เธอ
เอา
เข้าหาไม้อ่ะเออแพ้นะแพ้นะ แพ้นะเออปั๊มไปเออ
โดนลุม
รู้ว่าเขาแบบ
ที่นี่สิมีแค่คนเดียวเหรอ
ใจเขาได้อยู่นะคนเดียว
เออ
ตำรวจเข้าไปทำไม
โมโจเทพโมโจเทพโมโจยังไงยังไง
เออร่วงไปละ
มีเธอหุ้งให้เข้าไหมแค่นั้นไม่งั้นห้องสุขเขาก็ได้
ทองสุกจุ่มไปแล้วฮะ
หมีไม่เข้าเหรอ หมีไหวนั่นน่ะถ้าเข้าอ่ะ
ยังมีเจ็ดยับที่ยังไม่เข้าอีกเจ็ดยับคนโคตรเยอะ
มีเข้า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 
ไหนวะเขาอยู่ไหนวะ
เจ็ดยับอยู่ด้านซ้ายสุดเลย
บนเนินซ้าย
โหดูดิเจ็ดยับกี่คน
แล้วหมีอ่ะ
หนึ่งสอง พื้น
หมีอยู่ไหน
หมีอยู่ตรงซ้าย
แก๊งเหลือเยอะขนาดเนี้ยหนูว่าไปเล่นแม่เขาได้ไหมถ้าเราเข้าหนูว่าแก๊งอื่นเข้า
เรารอตัดดีกว่า
เขาเข้าแล้วมาแล้วมาแล้วแค่รอแค่รอแค่นั้น
นาทีอ่ะ
นี่แค่รอ
ว่าไม่ได้หรอก
เข้ามาแล้วนี่ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่มีใครได้
มาเชเฮียมาเช
มาเช โอ้ยมาเชแล้วจี๊ดว่ะ
ลวงหนึ่งครับมีดปะวะ
พี่เอาวะนัวปะ
เอา
ตีกันเอง
อุ้ยเจ็ดยับเข้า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 
เอามันมาละเอามันมาละ
เอามันดิ
เอามันก็ได้ไปดิ
ไม่ไหวแล้วโว้ยแป๊บนึง
ไป
แป๊บนึงหนู4 คูณ 100ก่อน หลบพุ่งก่อน4 คูณ 100แบบ
เฮ้ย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 เอาวะเอาวะเอาวะเด็กคุ้นยาว่ะ
เย็ดเล่มาดีมาดี
ปีดมาก
ยอกยอกหนูเลี้ยวแล้วหนูเลี้ยวกลับแล้วไม่มีใครมาเลยเฮ้ยเปลืองยานะเฮ้ย
เฮียเขาถอยเลยว่ะเราเข้ามา
เจนยับจุ่ม
อยู่นะโดบเกอร์เลยลูก
ให้หนูวิ่งไปตัดให้ไหม
ไม่ไหวคนเดียวเราเข้าไปโดนไม้แก๊งใหญ่เขาต้องเล่นบีบไงแก๊งใหญ่เขาต้องเล่น
ใช่เขาจะเอา
เฮ้ยห้าพยักหนีห้าพยักหนี
เออดูข้างหลังไว้ด้วยนะ
หมีจะไปวะ
จะได้จะได้จะได้
อยู่นะอาบยาแล้ว
สวัสดีนะ
เอ็ดโดถือปากลาม
ไอ้เหี้ยแก๊งเขาเข้าทุกคนละไปดิรออะไรอยากเล่นก็ไปดิ
ไป
สวัสดีนะ
ปีดมาก
มองไม่เห็นอุ้ยมึนจัดมึนจัดหนูมึนมากหนูมึนยามาก
ลงเนินได้ลงเนินได้ลง
หนูมึนยามากขอร้อง
ชุบได้ไหมชุบได้ไหมชุบได้ไหม
ทีละคน
ไปชุบได้ไหม
ไม่เอาแล้วหนูไม่ใช้ยาแล้วมึนจัด
พี่โจผมชุบทีพี่โจ
มีกลับมีกลับ
ไปหาพุ่มหาพุ่มหาพุ่ม
ครบคนหนึ่งครบ
ครบหน่อยครบหน่อย
ครบสุดท้ายอยู่พุ่มไล่เขาเลย
มา
คุมศพเออ
เขาอยากเล่น เขาจะไปชุบเขาจะไปชุบเขาจะไปชุบ
เธอเอาเลยเออ
มันทำไมมันขี้ง่ายขนาดนี้อ่ะมึงหมัดเดียวเองนะ
หนูจะไม่ให้พี่อดเล่น
ไม่ อยากเล่น
หนูไม่ให้พี่อดเล่นแน่นอนหนูไม่ให้พี่อดเล่นแน่นอน
ลุ
กขึ้นมาจวด
ไป แล้วฉันมา
เดี๋ยวสวยเข้านะพี่สิงห์ถอยมาพี่สิงห์ถอยมาลงไปลงไป
เฮล
ไป เอาเลยเอา
เอา
เข้าเลยเข้าเลย ตาย
ไม่มีใครได้แล้ว ไม่มีใครได้แล้ว ไม่มีแล้ว หมด
ปล่อยนะปล่อยปล่อย
ไม่มีคำว่าสวยแล้วไม่มีใครได้เว้ย